เพาะเห็ดฟางสูตรหมอแกะ ปลูกผักคนเมือง Ep ห้า ตอนนี้เรานำเสนอการเพาะเห็ดข้างบ้าน แบบเห็ดตะกร้าและเห็ดถุง ซึ่งการเพาะเห็ดทั้งสองแบบได้เคยนำเสนอรายละเอียดการเพาะไว้แล้วสองตอนใน อี พี หนึ่ง และ อี พี สาม เราจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างสำหรับผู้ที่ยังไม่เคยรับชมนะคะ การเพาะเห็ดฟางถุงและตะกร้า เรามาเพาะทบทวนกันและมาดูว่าสามารถเพาะได้ดกสวยดอกใหญ่หรือไม่ มาติดตามชมกันค่ะ การเพาะเห็ดในตอนนี้ที่พิเศษเราจะนำเสนอการเพาะสูตรใหม่เพิ่มเติม คือสูตรหมอแกะ และท้ายคลิปเราได้พูดคุยสนทนาเทคนิคการเพาะเห็ดฟางตะกร้า และตอบข้อซักถาม ข้อสงสัยสำหรับมือใหม่หัดเพาะกัน ทางช่อง Saradeeinthailand เองก็ได้นำหลักคิดมาทดลองเพาะดูเช่นกันนะคะ จะเป็นอย่างไรมาติดตามกันเพาะเห็ดตะกร้าสร้างปล่องอากาศเพาะเห็ดตะกร้าตามแนวคิดสร้างปล่องอากาศสูตรหมอแกะอันดับแรกเราจะหาวัตถุใส่ตรงกลางตะกร้าก่อนอัดฟาง ของเราจะใช้ท่อนปูน เมื่อนำตะกร้าเห็ดเข้าอบในโรงเรือนสามวัน จนเชื้อเห็ดเดินเส้นใยแล้วค่อยชักท่อนปูนขึ้น เพื่อให้เกิดปล่องอากาศตามแนวคิดเพาะเห็ดของหมอแกะ แต่ของเราจะแตกต่างจากสูตรหมอแกะ ที่ใส่ปล่องหลังเห็ดเดินเส้นใยแล้ว ทั้งนี้เพื่อง่ายต่อการจัดการ ผลออกมาอย่างไรติดตามกันจ้า หลังอบในโรงเรือน สองถึงสาม วัน จนเชื้อเห็ดเดินเส้นใย เปิดโรงเรือน เอาท่อนปูนออก เพื่อให้ตรงกลางเป็นปล่องอากาศ สวมด้วยถุงพลาสติกดำเช่นเดิม รอ ห้าถึงเจ็ด วัน เปิดเก็บดอก ความพิเศษการเพาะสูตรหมอแกะ คือการต่อท่ออากาศในตะกร้าหลังตัดเส้นใยเชื้อเห็ด ส่งผลให้เห็ดออกดอกไม่ฉ่ำน้ำ และไม่ต้องเปิดโรงเรือนระบายอากาศทุกวัน แค่กะประมาณการ วันเห็ดออกดอกใหญ่เปิดตัดเก็บได้เลยหลังจากทดลองเพาะแล้ว เห็ดออกดอกงดงามไม่ต้องเปิดตะกร้าระบายอากาศทุกวัน ทุ่นแรงได้ไม่น้อยเลยคุยกับกูรูเห็ดฟาง หมอแกะสมจิตจันแตน ความน่าสนใจเทคนิคการเพาะเห็ดหมอแกะจะเป็นอย่างไร เราไปชมฟาร์มเห็ดบัวทองบัวขาวที่อำเภอบัวทองจังหวัดนนทบุรี พูดคุยกับหมอแกะหรือคุณสมจิตจันแตน เจ้าของฟาร์มและสูตรเพาะเห็ดตะกร้าแบบมีท่อระบายอากาศ กูรูเห็ดฟางที่มีประสบการณ์การเพาะเห็ดฟางและการทำก้อนเชื้อเห็ดฟางมากว่า ห้าสิบ ปี จะมาแนะนำประสบการณ์ความรู้กัน
การเพาะก็แบ่งเป็นสามพิธี พิธีหนึ่งเนี่ย อุณหภูมิ เป็นอันดับหนึ่งของการเพาะเห็ด ถ้าอุณหภูมิมันเกินมันก็ไม่ขึ้นมันหนีไปขึ้นข้างนอก แต่ถ้าอุณหภูมิพอดีเนี่ยมันจะขึ้นทะลุบล็อกเลยนะบล็อกหนึ่งก็อาจจะได้ตั้งแต่ หนึ่งโลครึ่งถึงห้ากิโลนะเคยได้เพาะได้เคยเพาะถึงได้ถึงบล็อกละเจ็ดกิโลเคยได้อยู่ แต่ว่ามันไม่ได้ทุกครั้งต้องอากาศพอดีความชื้นพอเหมาะ หน้าฝนเล็กน้อยอย่างเงี้ยได้นะฮะบล็อกห้าโลถึงเจ็ดโลนะครับต้องมีอากาศช่วยด้วย ฉะนั้นอุณหภูมิเป็นอันดับหนึ่งในการเพาะเห็ดอันดับสองก็ คือ อแสง แสงจะช่วยให้การออกดอกแต่ถ้าไม่มีแสงเราไปเพาะในที่มืดๆมองอะไรไม่เห็นไม่ออกหรอกสักหัวเดียวก็ไม่ออก อาต้องให้แสง หลังจากใยเดินเสร็จแล้วเนี่ยเราต้องให้แสง แล้วก็อากาศหลังจากมันโต เท่าเม็ดข้าวโพดแล้วเนี่ย ต้องให้อากาศถ้าไม่ให้อากาศมันก็ฟอหมดนะแล้วก็ ช่วงที่หัวเล็กเราก็รดน้ำไม่ได้ฉะนั้นการทำเนี่ยรดวันแรกพอแล้วก็ยันเก็บเลย ถ้าวันที่เก็บมันรู้สึกว่าเบาๆเราควรจะโชยน้ำข้างๆนะฮะข้างๆที่ฟางคุมที่อะไรก็ได้โชยข้างๆไม่ต้องไปรดโดยตรง เพราะว่าข้างในมันทำความร้อนอยู่ในกองเห็ดเนี่ยมันก็จะดูดน้ำเข้าไปด้วย นะ ตอนนี้วิธีเพาะมันเพาะได้หลายวิธีเอาวิธีที่ง่ายก่อนก็แล้วกันวิธีที่ง่ายอ่าเอาสามวิธี วิธีที่หนึ่งเพาะในตะกร้า วิธีที่สองเพาะแบบกระโจม วิธีที่สามเราก็ เพาะแบบกองเตี้ย นะ วิธีที่สี่เนี่ยเราเรายังไม่ต้องทำเพาะแบบโรงเรือนนะแล้วก็ เพาะ แบบกองสูงเนี่ยยังไม่ต้องทำเราจะทำให้มันเป็นก่อนเพื่อรู้ชีวิตของเห็ดก่อน ก็เพาะแบบตะกร้าง่ายสุดนะ ตะกร้าก็เป็นตะกร้าใส่เสื้อผ้าเนี่ยแต่ตาต้องใหญ่นะฮะตาเล็กๆเนี่ยเห็ดมันก็จะไปออกข้างในเวลาเราเก็บมันก็เก็บไม่ได้เพราะว่า เราต้องล้วงล้วงเข้าไปเก็บเพราะว่าเห็ดมันไม่ไม่ออกมาจากตะกร้ามันออกข้างในเลยเนื่องจาก ตะกร้ารูมันเล็กฉะนั้นตะกร้าก็เป็นตะกร้าใส่เสื้อผ้าตาใหญ่ๆ ตาใหญ่แค่ไหนล่ะมันก็ต้องใหญ่ ประมาณสักห้าเซนน่ะ ตาตะกร้านะห้าเซนถึงเจ็ดเซนแปดเซนใช้ได้ใหญ่หน่อยก็ได้แล้วเวลาเราเหยียบเหยียบให้แน่น เพื่อให้ เพื่อให้ ฟางที่เราอัดฝ้ายที่เราอัดเนี่ย มันปิ้นออกมาแล้วเห็ดมันก็จะออกอ นอกตะกร้านะพอมันปิ้นออกมาก็จะออกหน้าเวลาเราเก็บเราก็บิดเอาง่ายๆนะ วิธีทำมันก็ไม่ยาก เอาตะกร้ามาแล้วก็ฟางอัดลงไป นะพออัดลงไปแล้วก็ อัดให้แน่นแล้วก็โรยฝ้ายข้างๆนะใส่ฝ้ายข้างๆฝ้ายผสมกับน้ำตีให้เข้ากันเลย ส่วนฟางก็แช่สักสองชั่วโมงใช้ได้ส่วนฝ้ายก็ แช่ย่ำย่ำย่ำอ่าสักสิบนาทีก็ใช้ได้แล้วแต่ให้มีน้ำครึ่งหนึ่ง มีเนื้อฝ้ายครึ่งหนึ่งเวลาเราจะแปะเราก็คนให้ฝ้ายกับน้ำมันเข้ากัน แล้วก็ฟักเอามาแปะเฉพาะข้างๆอย่างเดียวนะ พอแปะข้างๆได้รอบแล้วก็เอามือกดๆรีดน้ำซะหน่อยแล้วก็เอาเชื้อโรย เชื้อก้อนหนึ่งก็ได้ตะกร้าเนี่ยก็แบ่งเป็นสามส่วน เชื้อก้อนแบ่งเป็นสามส่วนแล้วก็ส่วนที่หนึ่งก็ใส่ลงไปใส่ฟางใส่ฝ้าย รีดน้ำ แล้วก็โรยเชื้อ ชั้นที่สองก็ใส่ฟาง ใส่ฝ้ายรีดน้ำแล้วก็โรยเชื้อ ชั้นที่สามใส่ฟาง แปะหน้าตะกร้าให้หมดด้วยฝ้ายแปะให้เต็มหน้าตะกร้าเลยแล้วก็โรยเชื้อ พอโรยเชื้อเสร็จแล้ว ก็สวมในพลาสติกปุ๋ยก็ได้ถุงปุ๋ยพลาสติกถุงปุ๋ย สวมลงไปเลยแล้วก็ เอา เอาหนังรัดไว้ก็ได้หรือจะเอาเชือกผูกไว้ก็ได้สักสองคืน พอได้สองคืนใยมันเดินดีแต่ต้องไว้ที่ร่มนะอย่าไว้ในที่แดดเอาไว้ที่แสงลำไรลำไรนะเห็ดมันชอบแต่ถ้าโดนแดดเลยมันกลัวแดดมันก็จะไม่ออก อ่าแล้วออกมาหัวก็จะดำปิดเลยนะถ้ามันโดนแดดมากโดนแสงมากมันหัวจะดำแต่ถ้าเราไว้หลบเข้าไป ที่อากาศมันผ่านนะมันชอบอากาศแล้วก็เอาไว้ที่ร่ม ที่ร่มก็หมายถึงว่าที่มืดก็ถือว่าเราเอาหนังสือเข้าไปอ่านแล้วเนี่ยอ่านได้ก็ถือว่าใช้ได้นะมันจะไม่มืดจนเกินไปนะสายตาเราอ่านหนังสือออกก็โอเค แล้วก็พอได้สามชั้นแล้วก็ สวมลงไปในถุงพลาสติกแล้วก็ผูกไว้สองคืนพอได้สองคืนแล้วก็ ตัด ตัดขวดน้ำตัดหัวตัดท้าย แล้วก็เอาหนังรัดหนังรัดไว้เพื่อให้อากาศมันลงไปข้างล่างได้นะแล้วก็ ไว้อีกเจ็ดคืนพอได้เจ็ดคืนก็จะได้เก็บเห็ดนั้นเห็ดที่เพาะก็จะเก็บได้ภายใน เก้าวันนะเก้าวันก็เก็บเห็ดนับตั้งแต่วันวันวันทำนะครับก็ลองดูไม่ต้องลองมาก ลองสัก สามตะกร้าห้าตะกร้า แต่ต้องเพาะสี่เที่ยวนะเพาะสี่เที่ยวถึงจะเป็นเพาะเที่ยวที่หนึ่งมันไม่ออกก็ไม่ต้องไปเสียใจ เที่ยวแรกมันออกมาดีก็ไม่ต้องไปดีใจหรอกเที่ยวหน้ามันอาจจะไม่ออกเลยเพราะเราจะเปลี่ยนวิธี เราคิดว่าอีกอย่างน่าจะดีกว่ามันก็จะเปลี่ยนวิธีฉะนั้นทำอีไหนออกดีแล้ว ก็ให้ยึดถือหลักออกดีไว้ก่อนนะอย่าเพิ่งไปเปลี่ยนแปลงอะไรมันถ้าเปลี่ยนแปลงมันก็จะไม่ออกเพราะว่ามันไม่ถูกวิธีนะแล้วถ้ามีข้อสงสัยอะไรก็ โทรมาถามได้นะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ศูนย์ สี่ เก้า ศูนย์ หก ศูนย์ นะ ชื่อชื่อเล่นชื่อว่าหมอแกละนะ ก็เพาะตอนนี้อายุเจ็ดสิบสามก็เพาะเห็ดมาตั้งแต่หนุ่มๆอ่ะ เพาะเห็ดมา ห้าสิบกว่าปีแล้ว แล้วก็เพาะไปทั่วหมดอ่ะสมัยหนุ่มๆก็ไปพืชสวนพิจงพิจิตรไปสอนทั่วหมด ไปยันนู่นเขาหินซ้อนไปสอนยันนู่นเห็ดโรงเรือนนะที่นั่นเขาทำเก่งแล้วก็ไปสอนเรื่อง เห็ดโรงเรือน ของโครงการพระราชดำรินะไปช่วยเขาก็เชิญไปเขาไปช่วยครับ ฉะนั้นการเพาะเห็ดมันเป็นวิชาที่ลึกลับ มันดูแล้วเนี่ยเพาะไม่ได้มันต้องลงมือทำเองด้วย ฉะนั้นวัสดุที่เราเพาะแล้วอะไรแล้วก็ตามเนี่ยห้ามนำมาเพาะอีก มันจะติดราเมือกมา แล้วพวกตะก้งตะกร้าเนี่ยมันใช้ได้หลายหนแต่เวลาใช้เสร็จแล้วเนี่ยเราต้องไปกดน้ำทิ้งไว้สองคืนแล้วก็มาล้างตากแดด ไม่ว่าจะเป็นไม้เป็นสแลนอะไรก็แล้วแต่ที่คุมเกี่ยวกับเห็ดที่จะย้อนเอามาใช้เนี่ย มันจะต้องกดน้ำให้จมทิ้งไว้สองคืนแล้วก็มาซักแล้วก็มาตากแดดอีกถึงจะใช้ได้ไม่งั้นมันจะ เห็ดมันจะไม่ขึ้นเลยนะมันมันสะอาดถึงเรามองเห็นว่าฟางที่คุมอยู่เนี่ยดู ใส่พริกใส่มะเขือใส่อะไรเนี่ยมันจะงามทนนะแล้วก็จะไม่ ไม่มีแมลงรบกวนนะมันก็เป็นชีวภาพไปด้วยฟางที่ใช้แล้วเนี่ยก็ไปสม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 หรือจะไปปูตามโคนต้นมะม่วงต้น พืชปลูกผักหรือเราจะไปหมัก ใช้ ใช้ หัวเชื้อจาก เกษตรอำเภอเกษตรตำบลอะไรเนี่ยขอเขาเขาก็ให้นะเขาแจกด้วยเดี๋ยวนี้เราก็ไปขอมาหมัก ทำเป็นปุ๋ยหมักขายก็ได้นะมันขายได้อีกทอดหนึ่งเป็นปุ๋ย อินทรีย์ วัตถุนะครับมันก็จะใช้ได้ทุกอย่าง ไปยันถึงทุเรียนเลยนะก็ใช้ได้ครับ
น้ำเพราะอะไร
อ๋อมันอย่างนี้ถ้ามันมันจะไม่ฉ่ำน้ำถ้าเราใส่น้ำผลเดียวนะเราอย่าไปรดน้ำอย่าไปตัดใยมากเกินไปมันก็จะฉ่ำน้ำจริงๆไม่ตัดใยมันก็ขึ้นเห็ดนะมันไงมันขึ้นอยู่แล้ว <laughs> นี่ตัดใยเนี่ยมันต้องรู้ว่าเราทำแฉะหรือเปล่าถ้าทำแฉะแล้วไม่ต้องตัดตัดมันก็จะเลยเวลาเก้าวันมันไม่ออกไปออกสิบเอ็ดสิบสองวันนี่แสดงว่าแฉะไป เพราะเก้าวันไม่ได้เก็บเนี่ยแสดงว่าแฉะไป
ตัด ตัดใยนี่คือการเปิดระบายอากาศถูกต้องไหมคะ
อ่าไม่ใช่การตัดใยหมายถึงว่าเปิดแล้วน้ำสาดสาดมันน้ำราดราดมันให้ใยมันขาดจากกันไม่ให้มันฟูเพื่อให้มันผลิตดอกเลยแต่จริงๆมันผลิตดอกอยู่แล้วไม่ตัดใยมันก็ออกดอกเพราะเห็ด
ก็คือไม่ต้องรดน้ำ
ไม่ต้องรดน้ำไม่ต้องตัดใยถ้าเรา
แค่เปิดระบายอากาศอย่างเดียว
ระบายอากาศระบายสองคืนเนี่ยเราใส่ปล่องนะ ใส่ปล่องขวดลงไป ตัดหัวตัดท้ายใส่ใส่ไปแล้วเอาหนังรัดเอาพลาสติกมารวมๆแล้วก็รัดมันก็จะมีอากาศลงจากท่อท่อไอ้ขวดน้ำลิตรครึ่งอ่ะ
อืม อันนี้หมายถึงกรณีที่เป็นโรงเรือนถูกไหมเราต้องทำปล่อง
ลิตรครึ่งอ่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่
ตะกร้า
ตะกร้าเลยฮะตะกร้าต้องใส่ถ้าไม่ใส่มันก็ไม่ออก
ใส่ปล่องตรงไหนของตะกร้าคะ
นะ อาใส่ตรงกลางเลยไงใส่ปองลงกลางตะกร้าเลยแล้วก็เอาพลาสติกที่เราใส่ไว้นะก็บีบให้มันเหลือเล็กลงแล้วก็สวมไปแล้วก็รัด
อ๋อกลางตะกร้า คลุม อ๋ออันนั้นก็คือตัดใยระบายอากาศ
อ่า อ่าตัดใยระบายอากาศอากาศต้องระบายตลอดเพราะว่าถ้าไม่ระบายตลอดมันก็ไปเปิดเข้าแล้วก็ปิดเปิดเข้าแล้วก็ปิดไม่ขึ้นหรอกขึ้นมาเวลาออกมาถ้าเราปิดเกินสองชั่วโมงก็ฝ่อหมด
อืม แสดงว่าเราไม่ต้องเปิดถุงทุกวันถุงที่คลุม
ไม่ต้องเปิดว่าใส่กระบอกแล้วก็เหมือนอย่างกระทำเห็ดแปลงอ่ะเขาจะเปิดไว้เลยเป็ดแปลงคุมอ่ะนะ
อืม
เอาหน้านี้เขาก็จะเอาฟางมาปูปูปูฉีดน้ำเสร็จแล้วก็ฝ้ายชุบน้ำแล้วก็มาแปะแปะแปะแล้วขึ้นโครงเลย เขาก็จะเปิดช่องกลางไว้ระบายทีเดียวเลยไม่ต้องไปยุ่งอะไรรอเก็บอย่างเดียวอย่างนั้นก็ได้
อืม
แต่ต้องทำตะกร้าให้ขึ้นก่อนเพื่อรู้ชีวิตมันถ้าเราไม่รู้ชีวิตมันไม่ได้เรื่อง
ก็คือหัดทำตะกร้าก่อน
อ่าหัดทำตะกร้าก่อนถ้าตะกร้าขึ้นดีแล้วก็ ลงแปลง
อืมก็คือ
เพราะว่าตะกร้าเนี่ยมันลงทุนน้อยไม่เกินร้อยอ่าถ้ามันไม่ออกก็นึกว่าหวยกินไปก็แล้วกัน <laughs> เพราะร้อยเดียวเราก็ไม่ตกใจ เพราะเราก็ทำงวดที่สองต่อที่สามต่อแต่เราก็ต้องโทรศัพท์มาถามว่าไอ้ที่มันไม่ขึ้นนะเพราะสาเหตุอะไรหนึ่งคุณทำหนึ่งสองสามสี่ห้า คนฟังก็จะอธิบายว่าต้องแก้ไขอย่างนี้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 แก้ไขไม่เกินสี่เที่ยวคุณก็จะเก่งต่อไปก็ไปสอนได้เหมือนกันนะเพราะว่ามันมี จุดที่คุณเป็นและก็เหมือนคุณอ่านหนังสือออกพออ่านออกแล้วคุณก็จบแล้วถือว่าใช้ได้